สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ พอดีว่าเจออาการ หัวอ่านอันนี้ มันอ่านได้นะครับ แต่ อยู่ดีๆมันก็หยุดอ่าน คือไอ้ ถาดสไลด์เนี่ย มันจะสไลด์ไปสไลด์มา แต่มันหยุดสไลด์ครับ มันเลยอ่านต่อไม่ได้ ที่เจอนะ ตอนนี้ สาเหตุมันคือไอ้นี่ครับ เลยแกะดูแล้วก็เจอว่าเฟืองมันแหว่ง เดี๋ยวกล้องไม่เห็น อ่านี่ครับ เฟืองมันแหว่งไปอันหนึ่ง เนี่ย พอมันแหว่งปุ๊บ เวลามันหมุนเนี่ย มันก็จะมาขัดกับไอ้เฟืองอันนี้ เนี่ยครับ รอย รอยเฟืองมันขัดกัน มองไม่เห็นอีก ถ้ามองด้วยตามันจะเห็นครับว่า เฟืองที่แหว่งไปเนี่ย เวลาหมุนมาเจอ มันจะมาขัดกับเฟืองตัวบน ไอ้เฟืองตัวใหญ่นะครับ ที่มันอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย อันเนี้ย มันจะหมุนมาขัดกับเฟืองอันนี้ พอขัดปุ๊บ มันจะมีจังหวะหนึ่งที่ติด แล้วมันก็จะหยุดตึก ทำให้ไอเนี่ยหัวอ่านสไลด์ไม่ได้ แล้วถ้าฝืนเล่นไปบ่อยๆ มันอาจจะมาทำให้เฟืองตัวนี้ รูดด้วยครับ ไอเฟืองมอเตอร์สไลด์เนี่ย ไอตัวนี้มันก็เริ่มแตกแล้วด้วยเนี่ย มีรอยร้าวอยู่ แต่ยังแน่นอยู่ครับ ผมเลยหยอดกาวร้อน แล้วก็บีบมันกลับเข้าไป มันร้าวนะ แต่มันยังไม่หลวม มันใช้ได้อยู่อีกสักพักนึง ตัวนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนเฟือง แล้วก็ไปลองเทสอีกที ว่าจะหายหรือเปล่า มันอ่านครับ แต่บางทีมันก็ไม่อ่าน มันคงจะเป็นเพราะเฟืองนี่เนี่ย เฟืองมันแหว่งไปข้าง พอดีมีหัวอ่านอยู่หลายตัวก็เลยเอามายำอะไหล่ซะเลย อันนี้มันใช้ไม่ได้แต่เฟืองยังดีอยู่ นะครับเดี๋ยวประกอบเฟืองนี่ก่อน แล้วก็เดี๋ยวล้างบอร์ดสักหน่อย อ่าครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกัน เครื่องที่ทำ ภาพ ถือว่าโอเคอยู่ ยังไม่แตกสียังไม่แตก เดี๋ยวก็มีบ้างนิดๆนะครับ เครื่องนี้หัวอ่านเริ่มไม่ค่อยดีแล้วมันเริ่มอ่านช้า มันจะมาคาอยู่หน้า พี เอส เนี่ย สักประมาณ สิบกว่าวิได้มั้งสิบห้าวิ ไม่ได้จับเวลาเมื่อตะกี้เนี่ย แต่ตอนเดิมตอนมาแรกๆเนี่ย มันจะหมุนมาแล้วมันก็จะติด ติดเป็นบางช่วงครับ มันจะตกล่องของเฟืองแตกแล้วมันก็จะขัด ทำให้หัวอ่านสไลด์ไม่ได้ ตอนนี้ก็ ไม่ติดแล้วครับ ลื่นไหล ใส่จระบีใหม่ เรียบร้อย ล้างเครื่อง แล้วก็เปลี่ยน C เปลี่ยน C ภาพใหม่ ไหนๆก็ถอดแล้วครับ เลยเปลี่ยนมันซะเลย หมดเรื่อง
Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about ten people. Victims were apparently eaten.
นี่ครับ เปิดติด
Bravo team went to the helipad of the
อ่านแผ่นเป็นอันใช้ได้
and disappeared.
อันนี้แผ่นแท้นะครับ เอาแผ่นแท้มาเทส เครื่องมันแปลงมาแล้วเนี่ย แต่ ไม่ได้เอาแผ่นก๊อปมาลอง แต่ถ้ามันอ่านแท้ได้ ก๊อปมันก็น่าจะอ่านได้ อายุเกมขนาดนี้ใช้ได้ก็ ถือว่าโอเคแล้วครับ
It was Bravo Team's helicopter. Nobody was in it. But strangely, most of the equipment was still there.
ส่วนมากคนที่เขาซื้อ ไปก็ไม่ได้เล่นอะไรมากมายหรอก
However, they soon discovered
ส่วนมากจะซื้อไปเล่นให้พอหายคิดถึง แล้วก็เก็บ ฟังแค่เสียง เปิดมานิดหน่อยๆครับ แล้วก็เก็บเครื่อง เครื่องนี้สภาพมันก็โอเคอยู่ เดี๋ยวผมว่าจะลงขายด้วยเครื่องนี้ เดี๋ยวลงใน Shopee ครับ ร้านใน Shopee ใครสนใจก็เข้าไปดูครับ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปอะ มันจะโหลดช้าเป็นบางช่วงครับ ตอนที่ยังไม่ได้เปลี่ยนเฟืองอะ่ะ เพราะว่ามันหมุนแล้วมันติดติดขัดขัดเนี่ย มันเลยโหลด ช้ากว่าเดิม เวลาโหลดด่านนะครับ โหลดเปลี่ยนด่านอะ ตอนนี้หล่อลื่นเรียบร้อยครับจระบงจระบีใส่ใหม่หมดเรียบร้อย
What is this?
Wow, what a mansion!
ถ้าอ่าน Resident Evil ได้นี่ก็แผ่นอื่นก็สบายๆครับ
Captain Wesker, where's Chris?
มันเป็นเกมที่อ่านยากในแผ่น Resident น่ะ
Stop it! Don't open that door!
หัวอ่านมันจะดึง ปื๊ดออกมานอกสุดแล้วมันจะค่อยๆโหลดเข้าไป
Maybe it's Chris.
มันจะขยับอย่างเงี้ย
Now, Jill,
ตอนแรกมันจะดึงปื๊ด
you go.
I'm going looking.
ออกมานอกสุดเลย
Chris is an old partner, you know.
แล้วก็จะค่อยๆกลับ เข้าไป
Okay, let me handle this.
ถ้าหัวอ่านไม่ดี เฟืองอะไรไม่ดีนะครับ มีปัญหาแน่
Stay alert!
เนี่ยช่วงโหลด ช่วงโหลดแผนที่เนี่ย โหลดไปอีกห้องนึง ถ้าเฟืองนั้นไม่ดีอ่ะ มันจะ โหลดช้ามากเลย บางทีมันก็โหลดไม่ได้ ค้าง
The dining room.
เดี๋ยวจะลองเล่นดูครับว่ามันมี อาการ
What?
โหลดหน่วง ตรงไหนหรือเปล่า
What is this?
What is it?
Blood. Jill,
ตอนแรกเนี่ย ราง
see if you can find any other clues.
รางหัวอ่านมันแห้งด้วย
I'll be examining this.
จาระบีมันแห้งหมดแล้วอะ ตอนแรกอะ
Hope this is not Chris's blood.
มันเลยสไลด์ไม่คล่อง ตอนนี้ผมเปลี่ยนจาระบีขาวใหม่หมดแล้ว เครื่องนี้สภาพ เกือบจะเดิมครับ เป็นเครื่องเดิมๆมาเนี่ยแต่ช่างเขาถอดออกมาแปลงใส่ชิปเล่นแผ่นก๊อปได้ ก็ช่างมือเดียวครับที่ทำก็คือร้านขายเกมมาเนี่ย แล้วก็ปิดยาวมาเลยไม่เคยแกะ แล้วก็มาถึงผมเนี่ยแกะ แก้ไขพวก รางหัวอ่านใหม่ อันนี้ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับประมาณเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้เครื่องเนี้ย ตะกี้มีหน่วงนิดๆนะครับตอนที่เป็นคัตซีน มีหน่วงนิดๆ อืมได้สองแม็กเลย ภาษาญี่ปุ่นด้วยอ่านก็ไม่ออก ได้แต่มั่วครับ <laughs> มั่วไปเรื่อย ถ้าเราไม่ฆ่ามันเนี่ยเราจะไม่ได้แม็กปืนนะ คือเข้ามาเจอเนี่ยแล้วก็เดินออกไปเลยก็ได้
Barry?
What is it?
Watch out! It's a monster!
Let me take care of this. What is it?
ครับเอาเป็นว่า
Kenneth was here too.
คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ดีกว่าครับ
Maybe by this creature.
แก้ไขหัวอ่านสไลด์ไม่ได้เป็นอัน
Anyway,
จบคลิปครับแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปไปละ
let's report this to Wesker.